KANTO ตู้เชื่อมระบบอินเวอร์เตอร์ รุ่น เค ที มิก slash MMA สองร้อยห้าสิบ ออกแบบให้ใช้งานง่าย มีประสิทธิภาพสูง และประหยัดพลังงาน ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง สามารถเชื่อมได้ทั้งระบบ มิก และ เอ็ม เอ็ม เอ มีพัดลมระบายอากาศด้านหลัง ทำงานได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ปรับกระแสและแรงดันได้ตามความต้องการ ใช้ได้กับลวดฟลักคอร์ หนึ่ง กิโลกรัม ถึง ห้า กิโลกรัม ขนาดลวด ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ไม่ใช้ก๊าซ ซี โอ ทู สะดวกสบายต่อการทำงานอีกทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่าย สายมิกถอดแยกออกจากตัวเครื่องได้ มาพร้อมอุปกรณ์เสริมภายในกล่อง ทั้งคีมจับออก คีมจับสายดิน หน้ากากเชื่อม แปรงเคาะ สายแก๊ส สามารถเชื่อมโลหะได้ทุกประเภท เช่น เหล็กคาร์บอน อัลลอย สแตนเลส อลูมิเนียม ตัวเครื่องมีระบบตัดความร้อน เมื่อเครื่องมีอุณหภูมิสูงเกินไป สามารถเปลี่ยนเป็นเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ ใช้ธูปเชื่อมขนาด สองจุดหก ถึง สี่ มิลลิเมตร งานเชื่อมสวย ระบบ ไอ จี บี ที Inverter กินไฟน้อย กระแสไฟเชื่อมเต็ม สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ตู้เชื่อม KANTO รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีเต็ม